เวลาเขามากันหลายสวัสดีครับทุกคน วันนี้วันที่สองนะครับเริ่มต้นเดือน เดือนอย่างวะ สิงหากันยา เริ่มต้นเดือนตุลา ตุลาใช่ไหม เออเริ่มต้นเดือนตุลาด้วย ข่าวดีๆหลายข่าวนะครับสำหรับด้านหลังเองก็กำลังปิดงานเจ้าตัว เค เจ็ด เฮ้ยไม่ใช่ อี เก้า นะครับ อี เก้า Pro ตัวนี้อยู่กับเราประมาณสองสัปดาห์แล้วนะครับ ทำทุกอย่างนะครับอาการก็คือเจอชิปครบแต่แรงขุดไม่มาแก้ไปทุกอย่างแล้วก็ยังไม่มาวันนี้น่าจะเป็น ตัวสุดท้ายแล้วที่จะแก้นะครับเพราะว่า เห็นสาเหตุ จริงๆของเขาแล้วนะครับก็กำลังแก้กำลังประกอบจานเทก็น่าจะเคลียร์เสร็จประมาณอีกสักสิบนาทีนะครับวันนี้มาดู ในส่วนของพัสดุเราวันนี้มีอยู่สองกล่องนะครับมาจาก นนทบุรีหนึ่งกล่องแล้วก็ พิษณุโลกหนึ่งกล่องนะครับเดี๋ยวมา ตามดูกันเลยครับว่าจะเป็น งานอะไรบ้าง ขอเปิดกล่องนี้ก่อน ครับ เป็นอะไรเอ่ย ดูจากลักษณะน่าจะเป็น controller นะครับมาดูว่า เป็นของ รุ่นไหน อ๋อ เป็นของ Jasminer นะครับเดี๋ยว แป๊บนึง เดี๋ยวขอตรวจดูความเรียบร้อยก่อนนะครับ อาการไม่ได้แจ้งนะครับว่า เป็นอาการอะไร แจ้งแค่บอกว่า ไม่ทำงานนะครับเดี๋ยวตัวนี้ก็น่าจะได้ โทรไปสอบถาม เจ้าของตัว controller อีกทีหนึ่งนะครับว่า อาการ ที่มาคืออาการอะไรตัวนี้ปกตินะครับไม่มีไหมไม่มี ชำรุดตรงไหน อาจจะมีฝุ่นหน่อยนะครับ สวยๆอยู่ อ่ะเดี๋ยวมาดูกล่องใหญ่กันครับ ตัวนี้โอ้ แพ็คมาสองกล่องสองชั้น ดูได้ อุ้ย แน่นแน่นแน่น เอ สิบเก้า Pro นะครับตัวนี้ อาการที่มาไม่ได้แจ้งเหมือนกัน เดี๋ยวผมขอ แกะดูเบื้องต้นก่อน ก็ไม่มีอะไรเสียหายนะครับข้างใน ปกติไม่มีฝาครอบ power supply มา โอเคมีแต่ฝาครอบ ตัว controller มา power supply ไม่มี โอเค เอ่อตัวนี้ เดี๋ยว test กันอีกทีนึงนะครับเช็คดูแล้วก็จะแจ้งราคาแจ้งรายละเอียดกับเจ้าของเครื่องอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ